สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของสิ่งที่อาจจะน่ากลัวแล้วก็น่าหลงใหลที่สุดในจักรวาล นั่นก็คือ หลุมดำค่ะ
ครับผม มันเป็นปรากฏการณ์ที่เหมือนเป็น error ของจักรวาลจริง ๆ ขนาดอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เองตอนเจอแนวคิดนี้ครั้งแรกในสมการของตัวเองเนี่ย เขายังไม่เชื่อเลยนะครับว่าจะมีอยู่จริงได้
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะลองเดินทางเข้าไปสำรวจมันกัน ตั้งแต่จุดกำเนิดไปจนถึงขอบเหวแห่งความตายเลย เพื่อหาคำตอบว่า หลุมดำคืออะไรกันแน่
ครับ จากข้อมูลที่เรามีซึ่งก็ครอบคลุมตั้งแต่แนวคิดพื้นฐานไปจนถึงทฤษฎีที่ซับซ้อนมากๆ เราจะค่อยๆ ประติดประต่อภาพของมันขึ้นมา เราจะเริ่มจากคำถามง่ายๆ ก่อนว่า มันคืออะไรกันแน่ แล้วก็ไปดูว่ามันเกิดมาจากไหน แล้วลองจินตนาการดูว่าถ้าเราเข้าไปใกล้ๆ จะเกิดอะไรกับเวลาแล้วก็ร่างกายของเรา
อืม
สุดท้ายเราจะไปดูกันครับว่าเจ้าสิ่งที่ดูเหมือนเป็นผู้ทำลายล้างเนี่ยกลับมีบทบาทสำคัญต่อการมีอยู่ของกาแล็กซีเราได้ยังไง อันนั้นเป็นความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยที่สุดเลย ในทางฟิสิกส์เนี่ย หลุมดำไม่ใช่พื้นที่ว่างเปล่าหรือรู แต่มันคือวัตถุครับ
เป็นวัตถุ
ใช่ครับ เป็นวัตถุที่มีมวลสารอัดแน่นอยู่ เป็นทรงกลมเลยด้วยซ้ำ แต่ที่มันพิเศษคือความหนาแน่นที่เกินจินตนาการไปมาก
เกินจินตนาการขนาดไหนคะ พอจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพได้ไหม
ได้ครับ ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ ถ้าเราเอาโลกทั้งใบของเราที่มีทั้งทวีป มหาสมุทร มีแกนโลกหลอมเหลว แล้วใช้พลังอะไรสักอย่างบีบอัดมันลงไปเรื่อยๆ
บีบลงไป
บีบจนมันเหลือขนาดเท่าลูกปิงปองหนึ่งลูก นั่นแหละครับ คือระดับความหนาแน่นของสสารที่ใจกลางหลุมดำ
โลกทั้งใบในขนาดแค่ลูกปิงปอง โห แค่คิดก็เหลือเชื่อแล้ว แล้วมวลมหาศาลที่อัดอยู่ในพื้นที่เล็กๆ แค่นั้น ผลของมันคืออะไรคะ
ผลของมันก็คือการบิดโค้งของกาลอวกาศ หรือ Space Time อย่างรุนแรงเลยครับ ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์เนี่ย มวลสารจะทำให้กาลอวกาศยุบตัวลง เหมือนเราวางลูกโบว์ลิ่งลงบนแผ่นยาง
อ๋อ ค่ะ
ยิ่งมวลมากก็ยิ่งยุบมาก พอเรามีมวลของโลกทั้งใบในขนาดลูกปิงปอง มันก็สร้างบ่อในกาลอวกาศที่ลึกจนสุดหยั่งถึง แรงดึงดูดของมันก็เลยมหาศาลจนไม่มีอะไรหนีออกมาได้เลย
เดี๋ยวสิคะ ถ้ามันเป็นวัตถุที่มีมวลจริง ๆ ทำไมเราถึงมองไม่เห็นมันล่ะคะ ทำไมมันถึงดำสนิทเลย ปกติวัตถุในอวกาศก็น่าจะสะท้อนแสงดาวอะไรบ้างสิ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เหตุผลก็คือ ที่ผิวของหลุมดำหรือที่เราเรียกว่าขอบฟ้าเหตุการณ์เนี่ย ความเร็วที่จำเป็นต้องใช้เพื่อหนีออกจากแรงดึงดูดของมัน หรือความเร็วหลุดพ้น
อืม escape velocity
ใช่ครับ มันมีค่ามากกว่าความเร็วของแสง ซึ่งเป็นสิ่งที่เร็วที่สุดในจักรวาลแล้ว
อ๋อ
พอแม้แต่แสงยังหนีออกมาไม่ได้ ไม่สามารถสะท้อนออกจากตัวมันได้ มันก็เลยปรากฏเป็นเงาดำสนิทสมบูรณ์ท่ามกลางดวงดาว เราก็เลยเรียกมันว่า หลุมดำครับ
โอเค เข้าใจแล้วค่ะว่ามันคือวัตถุหนาแน่นสุดๆ ที่ดูดแม้กระทั่งแสง แล้ววัตถุประหลาดแบบนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงในจักรวาลคะ
ต้นกำเนิดของมันต้องย้อนกลับไปดูวงจรชีวิตของดาวฤกษ์ครับ โดยเฉพาะดาวฤกษ์ที่ใหญ่มาก
ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์เราเยอะๆเลย
ๆ ใช่ครับ ใหญ่กว่าสัก 20 เท่าขึ้นไป ตลอดชีวิตของดาวพวกนี้ ภายในของมันเหมือนมีสงครามเกิดขึ้นตลอดเวลา ระหว่างสองพลังที่ตรงกันข้าม พลังแรกคือ แรงโน้มถ่วงที่พยายามบีบอัดมวลสารทั้งหมดให้ยุบเข้าหาใจกลาง อีกพลังก็คือ แรงดันจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันที่แกนกลาง
อืม
ซึ่งเป็นเหมือนระเบิดปรมาณูขนาดใหญ่ ที่พยายามผลักทุกอย่างให้กระจายออกไป
เหมือนเป็นสมดุลที่เปราะบางมากๆเลยนะคะ แต่การที่ดาวจะสร้างแรงระเบิดนิวเคลียร์ได้ มันก็ต้องมีเชื้อเพลิงใช่ไหม แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเชื้อเพลิงมันหมดลงล่ะคะ มันจะค่อยๆ มอดไปเฉยๆ หรือว่ามีอะไรที่มันอลังการกว่านั้น
สำหรับดาวมวลมหาศาลฉากสุดท้ายของมันคือฉากที่ยิ่งใหญ่แล้วก็รุนแรงที่สุดฉากหนึ่งในจักรวาลเลยครับ เมื่อเชื้อเพลิงนิวเคลียร์หมดลง แรงดันที่คอยต้านไว้ก็หายไปทำให้แรงโน้มถ่วงที่บีบอัดอยู่ตลอดเนี่ยเป็นฝ่ายชนะอย่างถล่มทลาย
โอ้
ดาวทั้งดวงจะยุบตัวลงอย่างรวดเร็วและรุนแรง ก่อนจะระเบิดพลังงานทั้งหมดที่เหลืออยู่ออกมา เป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าซูเปอร์โนวาครับ
การระเบิดที่สว่างกว่าดาวทั้งกาแล็กซี่รวมกันชั่วขณะ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือสิ่งที่เหลืออยู่หลังจากแสงสว่างจางลงใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ สิ่งที่เหลืออยู่คือแกนกลางของดาวที่ตายแล้ว ซึ่งตอนนี้ไม่มีแรงอะไรมาต้านแรงโน้มถ่วงของตัวมันเองได้อีก มันจะถูกบีบอัดอย่างบ้าคลั่ง สสารจะถูกบดขยี้ในระดับที่น่าเหลือเชื่อ
ค่ะ
ปกติในอะตอมจะมีพื้นที่ว่างเยอะมาก แต่แรงบีบอัดนี้จะทำลายพื้นที่ว่างนั้นจนหมด บดขยี้อิเล็กตรอนกับโปรตอนเข้าด้วยกัน จนมันทะลุขีดจำกัดทางฟิสิกส์ที่เรารู้จักทั้งหมด แล้วก็ยุบตัวลงสู่จุดที่มีขนาดเป็นศูนย์ แต่มีความหนาแน่นเป็นอนันต์
อืม
นั่นคือจุดกำเนิดของภาวะเอกฐาน หรือ singularity และหลุมดำก็ได้ถือกำเนิดขึ้นครับ
จากความตายอันยิ่งใหญ่ของดาว กลายเป็นจุดกำเนิดของอสูรกายแห่งจักรวาล เอาละค่ะ ทีนี้ลองเปลี่ยนมุมมองดูบ้าง สมมุติว่าเราไม่ได้มองจากที่ไกลๆ แต่เรากำลังขับยานอวกาศลำหนึ่งเดินทางเข้าไปใกล้หลุมดำจริง ๆ ด่านแรกที่เราจะเจอคืออะไรคะ
ก่อนจะถึงตัวหลุมดำนะครับ เราจะเจอกับโครงสร้างที่สว่างไสวแล้วก็อันตรายอย่างยิ่ง นั่นคือจานพอกพูนมวลหรือ accretion disk
จานพอกพูนมวล
ครับ มันคือเศษซากของดาวเคราะห์ก๊าซแล้วก็ฝุ่นที่โชคร้ายถูกดึงดูดเข้ามา สสารพวกนี้ไม่ได้ตกลงไปตรงๆนะครับ แต่มันจะถูกเหวี่ยงให้โคจรรอบหลุมดำด้วยความเร็วสูงขึ้นเรื่อยๆ
และการที่สสารมหาศาลหมุนวนเสียดสีกันด้วยความเร็วเกือบเท่าแสง มันทำให้เกิดความร้อนมหาศาลเลยใช่ไหมคะ
ร้อนจนมีอุณหภูมิหลายล้านองศาเซลเซียสเลยครับทำให้จานพอกพูนมวลนี้เปล่งแสงสว่างจ้าออกมาในทุกย่านความถี่ โดยเฉพาะรังสี X ที่รุนแรงมาก
อ๋อ
ดังนั้นเวลาที่เราเห็นภาพถ่ายหลุมดำอันโด่งดังครั้งแรกจากกล้องโทรทัศน์ขอบฟ้าเหตุการณ์นะครับ ไอ้ภาพวงแหวนสีส้มๆ ที่เรืองแสงอยู่นั่น
ค่ะค่ะ
จริงๆ แล้วนั่นไม่ใช่ตัวหลุมดำเอง
แต่เป็นจานพอกพูนมวลที่ร้อนจัดกำลังหมุนอยู่รอบๆ ส่วนตัวหลุมดำจริง ๆ คือพื้นที่มืดๆ ตรงกลางที่เราเรียกว่าเงาของมันนั่นเอง
ครับผม
การที่มนุษย์เราสร้างเครือข่ายกล้องโทรทัศน์ขนาดเท่าโลก เพื่อถ่ายภาพนั้นได้ มันน่าทึ่งจริง ๆ นะคะ
น่าทึ่งมากครับ และถ้าเรากล้าพอที่จะขับยานฝ่าจานพอกพูนมวลที่ร้อนระอุนั้นเข้าไป เราจะไปถึงพรมแดนสุดท้าย ขอบฟ้าเหตุการณ์ หรือ Event Horizon ครับ
นี่คือคำที่ได้ยินบ่อยๆ ในหนังไซไฟ จุดที่ไม่มีวันหวนกลับ point of no return คือจะข้ามเส้นนี้ไปแล้ว ก็คือจบกันไม่มีทางออกมาได้อีก
ถ้าจะเปรียบเทียบนะครับ มันก็เหมือนเราพายเรือเข้าไปใกล้น้ำตกยักษ์ ขอบฟ้าเหตุการณ์ก็คือจุดที่กระแสน้ำเชี่ยวเกินกว่าที่เครื่องยนต์เรือที่ทรงพลังที่สุด จะพายทวนกลับขึ้นมาได้
อ๋อค่ะ
พอข้ามเส้นนั้นไปแล้ว ทุกเส้นทางที่เป็นไปได้จะนำเราไปสู่ใจกลางน้ำตกสถานเดียว ในทางฟิสิกส์ มันคือจุดที่กาลอวกาศถูกดึงลงสู่หลุมดำเร็วกว่าความเร็วแสงนั่นเองครับ
แค่แรงดึงดูดก็สุดขั้วแล้ว แต่เคยได้ยินมาว่าสิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดเมื่อเข้าใกล้หลุมดำมันไม่ใช่เรื่องของแรง แต่เป็นเรื่องของเวลาต่างหาก คือเคยดูหนังเรื่อง Interstellar แล้วก็คิดว่ามันเป็นแค่จินตนาการของฮอลลีวูดที่ตัวละครลงไปบนดาวใกล้หลุมดำแค่ชั่วโมงเดียว แต่พอกลับขึ้นยาน เวลาของคนที่รออยู่ผ่านไปเป็น10 10 ปี คุณกำลังจะบอกว่าเรื่องแบบนั้นมันเกิดขึ้นได้จริงๆเหรอคะ
มันคือเรื่องจริงตามทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์เลยครับ เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการยืดออกของเวลาเชิงความโน้มถ่วง หรือ gravitational time dilation
โอ้โห
ไอน์สไตน์ค้นพบว่า แรงโน้มถ่วงที่รุนแรงไม่ได้แค่ดึงดูดวัตถุ แต่มันบิดโค้งหรือดึงผืนผ้าแห่งกาลอวกาศให้ยืดออกไปด้วย ยิ่งเราอยู่ในสนามความโน้มถ่วงที่รุนแรงเท่าไหร่ เวลาของเราจะยิ่งเดินช้าลงเมื่อเทียบกับคนที่อยู่ห่างออกไป
แปลว่า ถ้าเราส่งนาฬิกาเรือนหนึ่งให้ค่อยๆ ตกลงไปในหลุมดำ แล้วเรามองดูจากยานของเราที่อยู่ไกลๆ เราจะเห็นเข็มนาฬิกามันเดินช้าลงช้าลงเรื่อยๆเหรอคะ
ถูกต้องครับ เราจะเห็นมันเดินช้าลงช้าลง จนกระทั่งเหมือนจะหยุดนิ่งค้างอยู่ที่ขอบฟ้าเหตุการณ์ตลอดกาล
ตลอดกาลเลยเหรอ
ใช่ครับ เพราะแสงจากนาฬิกาต้องใช้เวลามากขึ้นเรื่อยๆ ในการปีนออกมาจากบ่อความโน้มถ่วงเพื่อมาถึงตาเรา แต่มุมมองของนาฬิกาเองนะ มันไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองช้าลงเลย มันแค่เดินหน้าแล้วก็ข้ามผ่านขอบฟ้าเหตุการณ์ไปตามปกติ นี่คือความมหัศจรรย์ของธรรมชาติของเวลาครับ
โอเค เรื่องเวลาก็ทำเอาสมองปั่นป่วนไปหมดแล้ว แต่คำถามที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ที่สุดก็คือ แล้วชะตากรรมของร่างกายเราล่ะ ถ้าเราตกลงไปจริง ๆ จะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งคำตอบก็คือปรากฏการณ์ที่มีชื่อแปลก ๆ ว่า spaghettification
ใช่ครับ ชื่ออาจจะฟังดูน่าอร่อย แต่ความเป็นจริงมันน่าสยดสยองมาก มันคือผลจากสิ่งที่เรียกว่าแรงไทดัลหรือความแตกต่างของแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อร่างกายเรา
อืม
ลองจินตนาการว่าเรากำลังเอาเท้าดิ่งลงไปในหลุมดำ ก่อนที่ปลายเท้าของเราแรงดึงดูดจะรุนแรงกว่าที่ศีรษะของเราอย่างมหาศาลครับ
เดี๋ยวสิคะ แค่ความต่างของแรงดึงดูดในช่วงความสูงของร่างกายเราเนี่ยนะ มันมีผลขนาดนั้นเลยเหรอ
ในสนามความโน้มถ่วงสุดขั้วของหลุมดำ มันมีผลอย่างยิ่งยวดเลยครับ ผลก็คือร่างกายของเราจะถูกแรงที่แตกต่างกันนี้ ยืดออก
เหมือนเรากำลังดึงเส้นสปาเกตตี้หรือชีสบนพิซซ่านะครับ
โอ้โห ร่างกายจะถูกยืดออกเป็นทางยาวขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุด โครงสร้างโมเลกุลในร่างกายจะถูกฉีกกระชากออกจากกัน กลายเป็นแค่สายธารของอะตอม ก่อนจะพุ่งเข้าสู่ใจกลางของหลุมดำ
ไม่อยากจะนึกภาพตามเลยค่ะ
ครับ อาจจะเป็นวิธีตายที่แย่ที่สุดในจักรวาล แต่ก็มีชื่อที่ฟังดูน่าอร่อยที่สุดเหมือนกัน
เป็นจุดจบที่โหดร้ายมากจริง ๆ แล้วปลายทางของสายธารอะตอมที่เคยเป็นเรา ก็คือภาวะเอกฐานหรือ singularity จุดที่ลึกลับที่สุดในจักรวาล
ลึกลับจนเราต้องยอมรับว่าเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยครับ เพราะภาวะเอกฐานคือจุดที่กฎทางฟิสิกส์ทั้งหมดที่เราใช้ทำความเข้าใจจักรวาลมาตลอด มันพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง
คำว่าพังทลายในที่นี้หมายความว่ายังไงคะ คือสมการมันให้ค่าแปลกๆออกมาเหรอคะ
มันหมายความว่าสองทฤษฎีหลักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา คือทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป
ที่ใช้อธิบายของใหญ่
ใช่ครับ อย่างดาวเคราะห์ กาแล็กซี กับอีกอันคือกลศาสตร์ควอนตัมที่ใช้อธิบายของเล็กๆ อย่างอะตอม
ๆ อืม
สองทฤษฎีนี้มันเข้ากันไม่ได้ที่จุดนั้นครับ สมการของไอน์สไตน์ให้ค่าเป็นอนันต์ ส่วนกลศาสตร์ควอนตัมก็ใช้การไม่ได้ มันคือพรมแดงสุดท้ายของความรู้ของเราจริง
ก็เลยทำได้แค่คาดเดา
ๆ ครับผม เราจึงทำได้แค่คาดเดาว่ามันอาจจะเป็นประตูสู่จักรวาลอื่น หรืออาจจะเป็นทางตันของกาลอวกาศ
ในเมื่อใจกลางของมันลึกลับขนาดนั้น แล้วตัวหลุมดำเองล่ะคะ มันจะเป็นอมตะอยู่ไปตลอดกาลเลยหรือเปล่า
นั่นเป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมเลยครับ และคำตอบที่น่าทึ่งก็มาจากสตีเฟนฮอว์กิงที่บอกว่าไม่ หลุมดำไม่ได้เป็นอมตะ
เอ้าเหรอคะ
Hawking Radiation ได้เปลี่ยนความเข้าใจของเราไปตลอดกาล เขาเสนอว่าด้วยปรากฏการณ์ทางควอนตัมที่ซับซ้อนบริเวณขอบฟ้าเหตุการณ์เนี่ย หลุมดำมีการแผ่รังสีความร้อนออกมาทีละนิดนิดตลอดเวลาครับ
แปลว่ามันกำลังสูญเสียพลังงานอยู่ตลอด และตามสมการ E เท่ากับ mc กำลังสองพลังงานก็คือมวล แสดงว่าหลุมดำกำลังระเหยหายไปอย่างช้าๆ งั้นเหรอคะ
เป็นอย่างนั้นเลยครับ กระบวนการนี้มันช้าอย่างไม่น่าเชื่อ
ช้าขนาดไหนคะ
สำหรับหลุมดำขนาดปกติ อาจต้องใช้เวลาที่ยาวนานกว่าอายุของจักรวาลในปัจจุบันหลายล้านล้านเท่ากว่ามันจะระเหยจนหมด
โห นานมาก
ครับ แต่หลักการของมันสำคัญมาก มันบอกเราว่าหลุมดำไม่ได้คงอยู่ตลอดกาล
เดี๋ยวสิคะ ถ้าหลุมดำดูดกลืนดาวฤกษ์เข้าไป แล้วเก็บข้อมูลเกี่ยวกับดาวดวงนั้นไว้ข้างใน แต่สุดท้ายตัวหลุมดำเองกลับระเหยกลายเป็นแค่รังสีความร้อนที่ไม่มีรูปแบบ แล้วข้อมูลของดาวดวงนั้นมันหายไปไหนล่ะคะ
คำถามนั้นแหละครับ คือสิ่งที่สร้างสงครามทางความคิดครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง ในวงการฟิสิกส์ยุคใหม่ ที่เราเรียกว่าปฏิทรรศน์ของข้อมูลหรือ information paradox
อ๋อ
ครับ มันคือการต่อสู้กันระหว่างสองเสาหลักของฟิสิกส์เลย กลศาสตร์ควอนตัมยืนกรานว่า ข้อมูลไม่มีวันถูกทำลายได้อย่างสมบูรณ์ แต่หลุมดำที่ระเหยไป ดูเหมือนจะทำลายข้อมูลทิ้งไปหน้าตาเฉย
นั่นสิ
นักฟิสิกส์ทั่วโลกยังคงเถียงกันอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยครับ ว่าคำตอบที่ถูกต้องคืออะไร มันคือหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ยังรอการค้นพบ
โอ้โห ยิ่งคุยยิ่งลึกนะคะ จากวัตถุที่ดูดทุกอย่าง กลายเป็นปริศนาที่ท้าทายกฎพื้นฐานที่สุดของจักรวาลเลยทีเดียว
ใช่ครับ และในตอนท้ายนี้ผมอยากจะชวนเปลี่ยนมุมมองอีกครั้ง เรามักจะมองหลุมดำเป็นเหมือนเครื่องดูดฝุ่นหรือผู้ทำลายล้าง แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้กาแล็กซี่และตัวเราดำรงอยู่ได้ด้วยซ้ำ
หมายถึงหลุมดำมวลยิ่งยวด The Supermassive Black Hole ที่อยู่ใจกลางกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราใช่ไหมคะ ที่ชื่อว่า Sagittarius A
ถูกต้องครับ หลุมดำประเภทนี้มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์หลายล้านเท่า และมันทำหน้าที่เปรียบเสมือนสมอเรือขนาดยักษ์อยู่ที่ใจกลางกาแล็กซี่
อืม
มวลมหาศาลของมันสร้างศูนย์กลางแรงโน้มถ่วงที่คอยยึดเหนี่ยวและจัดระเบียบให้ดาวฤกษ์นับแสนล้านดวง รวมทั้งระบบสุริยะของเราโคจรอยู่รอบๆ อย่างมีเสถียรภาพ
อ๋อ
ถ้าไม่มีมันอยู่กาแล็กซี่อาจจะไม่มีเสถียรภาพพอที่จะก่อกำเนิดระบบดาวเคราะห์อย่างที่เราอาศัยอยู่ได้เลยครับ
กลายเป็นว่าถ้าไม่มีหลุมดำก็อาจจะไม่มีโลก มุมมองเปลี่ยนไปเลยค่ะ จากผู้ทำร้ายกลายเป็นผู้สร้างเสถียรภาพ การศึกษาเรื่องหลุมดำเลยไม่ใช่การมองดูวัตถุไกลโพ้น แต่คือการพยายามทำความเข้าใจกฎเกณฑ์ที่ควบคุมความเป็นจริงของพวกเราทุกคน และดูเหมือนว่าเรายังมีเรื่องที่ไม่รู้อีกเยอะมากเลย
เยอะมากจริง ๆ ครับ มันท้าทายขีดจำกัดความเข้าใจของเราในทุก ๆ ด้านเลย
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ ในเมื่อกฎทางฟิสิกส์ทั้งหมดที่เราใช้ทำความเข้าใจจักรวาลมันสิ้นสุดลงที่ภาวะเอกฐาน และแม้แต่ที่ขอบของมันก็ยังสร้างปฏิสารที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องขบคิดกันใหม่ทั้งหมด มันก็เกิดคำถามขึ้นมาว่า อะไรคือสิ่งที่เป็นไปได้ที่อยู่พ้นขอบเขตความรู้ของเราในปัจจุบัน บางทีคำตอบของคำถามที่ใหญ่ที่สุด อาจจะซ่อนอยู่ในสถานที่ที่มืดมิดที่สุดก็เป็นได้ค่ะ